ชื่อเสียงที่สะสมพังลงแล้วแอฟ ทักษอรโดนด่าเละทำเกินงาม โดนด่าเละคลิปนี้ทำเกินงาม ทัวร์ลงสนั่นแอฟ ทักษอร ชื่อเสียงในวงการพังยับ ลงคลิปหวานคู่นนกุล เล่นเอาคนโสดฟินจุกอกจนเก็บเอาไว้ไม่อยู่กัน คลิปล่าสุดของแอฟ ทักษอรและพระเอกรุ่นน้องคนสนิทนนกุลชานนท์ที่ควงคู่ไปถ่ายแบบให้กับนิตยสารชื่อดังแต่ละช็อตบอกเลยว่าหวานหยาดเยิ้มละลายไปทั่วสตู จนใครเห็นก็อดแซวไม่ได้ว่าถ่ายแบบหรือพรีเวดดิ้งกันแน่เนี่ย แต่ไม่วายกลับมีคำพูดแซะจิกกัดจากชาวเน็ตที่ติติงถึงการแต่งตัวของสาวแอฟที่พักหลังดูเปลี่ยนไปไม่สวยหวานเรียบร้อยเหมือนเมื่อก่อน งานนี้แฟนคลับไม่รอช้าออกโรงตอบกลับไปรัวๆว่า แบบนี้เขาไม่เรียกโป๊ค่ะคุณยาย เขาเรียกเซ็กซี่นิดๆ แต่โดยรวมแล้วสวยและดูแพงเหมือนเดิมค่ะ เอาอะไรมาโป๊ครับ ผมผู้ชายแท้ๆกล้าพูดเลยว่าไม่เรียกว่าโป๊ หืม สายเดี่ยวเนี่ยนะคะคือโป๊ โอ้ แอฟอยู่เฉยๆก็โดนด่า เป็นไรมากไหมยาย อิจฉาเขาหรอ แล้วป้าๆยายๆใส่คอกระเช้าเห็นร่องอกนี่เรียกว่าโป๊ป่าว